สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้สดแต่เช้าของเรามาถึงพี่น้องในหัวข้อว่าความสงบภายในใจ พระคัมภีร์วันนี้อยากจะนำพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่14ข้อ30มาถึงพี่น้องนะครับเขียนว่า จิตใจสงบให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่ความอิจฉาทำให้กระดูกผุ เขาว่า a heart at peace gives life to the body but envy rots the bones คนที่มีความศรัทธาในพระเจ้าเนี่ย จะมีพลังอำนาจบางอย่างในการควบคุมจิตใจของเราเอง พลังอำนาจที่ว่าเนี่ยมาจากพระวิญญาณของพระเจ้าทำให้เราสามารถควบคุมใจของเราให้รู้จักสงบลงและก็การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมเราให้สงบลงเนี่ยเป็นธรรมชาติใหม่ซึ่งก่อนที่จะรู้จักกับพระเจ้า ไอ้ความรู้สึกมันจะครอบงำจิตใจของเราและเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ แต่เมื่อเรามาหาพระเจ้าเรามีพลังอำนาจที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้าควบคุมจิตใจของเราให้สงบลงได้ในสภาวะต่างๆดังนั้นถ้าว่าพี่น้องเป็นคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้าอย่างจริงๆนะครับ พี่น้องก็ต้องเป็นคนที่มีหัวใจที่มีสันติสุขครองใจ คำถามว่าถ้ามีสันติสุขครองจิตใจแล้วเนี่ยมันจะส่งผลอะไรบ้าง ประการแรกครับถ้าเราเป็นคนที่มีสันติสุขอยู่ในหัวใจเราจะมีความสุขสงบ ต่อดวงจิตของเรา จากนั้น เราจะมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นแก่ดวงใจของเรา และเราก็จะมีสุขภาพที่ดีต่อกายของเรา นั้นคนที่มีความสงบภายในใจที่เป็นสันติสุขมาจากพระเจ้าจะมีความสุขสงบต่อดวงจิต มีชีวิตชีวาต่อดวงใจและมีสุขภาพดีต่อกายของเรา พี่น้องครับแทนที่เราจะปล่อยให้ความขมขื่นความกลัวความโกรธความโลภความหลงมาครอบงำเราจนจิตใจปั่นป่วนสมองปั่นป่วนและร่างกายกระทบจนย่ำแย่เนี่ยเราจะไม่ทำอย่างนั้นเราจะให้ความสงบอยู่ในจิตใจของเราโดยที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นำมาให้กับเรา พี่น้องทั้งหลายครับถ้าหากเหตุนี้ถ้าพี่น้องมีพระเจ้าสถิตอยู่ในหัวใจจริงๆอะไรจะเกิดขึ้นตามมาครับหนึ่ง พี่น้องจะไม่ต้องพยายามพิสูจน์คุณค่าของตัวเองต่อผู้ใด พี่น้องจะมีความมั่นใจว่าตัวพี่น้องเองเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ไม่ต้องมาพิสูจน์ตนเองว่าเรามีคุณค่าเพราะเรามีแล้วเพราะว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า ประการต่อมาถ้าหากว่าเราเชื่อในพระเจ้าเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณอยู่กับเราแล้วเราจะมีความสงบข้างในใจจนเราสามารถพอใจในการอยู่ตามลำพังได้โดยไม่รู้สึกว้าเหว เมื่อก่อนไม่ได้เลยอยู่ลำพังว้าเหวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเราอยู่ลำพังได้ไม่รู้สึกว้าเหวเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่ง พระเจ้ามีทุกอย่าง และพระเจ้าองค์นี้โอบกอดเราไว้เสมอเราจึงไม่ว้าเหวอยู่ลำพังไม่ต้องว้าเหวไปบางคนอยู่กับหลายๆคนยังว้าเหวได้ แต่เมื่อเรามีสันติสุขของพระเจ้าอยู่ในใจแล้วเราจะไม่รู้สึกว้าเหวประการต่อมาครับพี่น้องจะสามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆ ที่พี่น้องควบคุมไม่ได้ มันมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้เมื่อไม่รู้จักกับพระเจ้าเราจะตกตระหนกตกใจ มันมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกแต่เมื่อเรามีพระเจ้าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำสันติสุขมาสู่เราเรียบร้อยแล้วเราจะสามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆที่เราควบคุมไม่ได้ลงมาและ เราจะมั่นใจเพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์สถิตอยู่กับเราเรียบร้อยแล้ว เมื่อพระเจ้าอยู่กับเราพวกทรงฤทธิ์ทำทุกอย่างเราจึงวางภาระลงได้ ประการต่อมาครับถ้าหากว่าเรามีสันติสุขอยู่ในใจที่ก่อให้เกิดความสงบภายในใจของเราเนี่ยเราจะสามารถตอบสนองต่อสิ่งลบต่างๆได้ด้วยใจนิ่งสงบ หมายความว่ามีเรื่องลบๆเข้ามาเยอะแต่เราจะสามารถจัดการกับมัน นะแล้วก็ปล่อยวางมันลงได้ สันติสุขของพระเจ้าทำให้เราสามารถทำเช่นนั้นได้ เมื่อสันติสุขของพระเจ้าครอบครองใจเราเราจะตอบสนองต่อสิ่งลบได้ด้วยความเป็นบวกมากกว่าที่จะให้ความลบนั้นทำให้เราเสียผู้เสียคนไป ประการต่อมาครับถ้าเรามีความสงบอยู่ภายในใจสันติสุขของพระเจ้าอยู่ภายในใจเราจะสามารถนะครับแสดงความซาบซึ้งชื่นชม กับช่วงเวลาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันได้ เพราะว่าเราตระหนักว่าอดีตมันผ่านไปแล้ว อนาคต อาจจะมีปัญหาอย่างที่เรากลัว ถ้าเรามีสันติสุข มีความสุขภายในใจเราจะไม่หวั่นไหวไม่จมอยู่กับประการต่อไปก็คือว่าเราจะไม่จมอยู่กับความหดหู่และความสิ้นหวัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาทำให้เราเจ็บปวดมาจนเหมือนจะสิ้นหวังแล้วแต่เมื่อเรามีสันติสุขของพระเจ้าอยู่ในใจของเราเราจะไม่จมอยู่ในความหดหู่ หรือความสิ้นหวังเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าจะช่วยเรามีความสามารถชื่นชมยินดีได้ ในทุกห้วงเวลาของชีวิตเราเองไม่มีความยินดีแต่ความยินดีมาจากพระเจ้า เราไม่มีความสันติสุข พระวิญญาณของพระเจ้านำให้กับเราประการต่อมาครับถ้าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในเราและพระวิญญาณนำเอาสันติสุขหรือเอาความสงบอยู่ในใจของเรามาถึงเราเราจะไม่สนใจในคำพิพากษาในความคิดเห็นของคนอื่นหรือในการตีความของคนอื่นเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำ เพราะว่าเรารู้แน่นอนว่า พระเจ้าเท่านั้น รู้ทุกสิ่ง และมีแต่พระเจ้าเท่านั้น ที่จะพิพากษาเราไม่ใช่มนุษย์คนใดคนหนึ่งในโลกนี้ในโบสถ์ของเราหรือในชุมชนของเรา ประการต่อมาครับถ้าหากว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราพระวิญญาณนำเอาสันติสุขมาสู่เราเราจะมีความสงบอยู่ภายในใจของเราและอะไรตามมาครับเราจะไม่เลือกวิธีการแก้ปัญหาใดๆที่นำไปสู่ความขัดแย้ง นั่นหมายความว่าถ้าเรามีใจสงบแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกวิธีแก้ปัญหา โดยไม่ต้องก่อความขัดแย้งใหม่ๆนั่นหลายคนบอกว่าเขามีพระเจ้าแต่วิธีที่ใช้สร้างความขัดแย้งมากขึ้นอันนั้นไม่ใช่ครับเราต้องมีใจนิ่งสงบและ รู้จักเลือก วิธีแก้ไขปัญหาที่ไม่ก่อความขัดแย้งเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราจะมีความอดกลั้น เราจะมีความอดทนได้นานกว่าเดิมด้วยความรักของพระเจ้า และความรักของพระเจ้าจะนำอะไรมาครับนำเอาความอดทนนานมาให้กับเรานั่นขอพระเจ้าเมตตาอวยพรเราหลายทุกคนนะครับเราจะมีความสงบอันนี้ในใจของเราเพราะทำให้เราอดทนมากขึ้นและเราเองจะสามารถฟันฝ่าไปได้ ด้วยความอดกลั้นอดทนที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้าและเราจะมีความสงบอันนี้ประการต่อมาครับ ถ้าเรามีความสงบอันนี้อยู่ในใจของเราเราจะไม่ตอบสนองสิ่งต่างๆด้วยความกลัว จากประสบการณ์เราทำให้เรากลัวแต่เวลานี้เราจะไม่ พึ่ง ติดกับประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้เรากลัวเพราะว่าเราจะสามารถเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆเบื้องหน้าได้ด้วยความจริง ด้วยความเชื่อด้วยความหวังในพระเจ้า และประการต่อมาครับ ถ้าหากเรามีความสงบอยู่ในใจของเราที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในการดำเนินชีวิตหรือในการรับใช้ เพราะว่า เราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่อบอุ่น เราจะมีความสัมพันธ์กับพี่น้องด้วยความอบอุ่นเราจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป พี่น้องครับ ขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ยสามารถกล่าวได้เหมือนกับผู้ที่เขียนสดุดีที่กล่าวว่า จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอย พระเจ้าเท่านั้น ความรอดของข้าพเจ้ามาจากพระองค์อันนี้มาจากสดุดีบทที่62ข้อที่1เป็นพี่น้องหลายครับขอให้ใจของพี่น้องสงบและมั่นใจว่า พระเจ้าจะนำพี่น้องให้รอดพ้นได้ในทุกสถานการณ์ของชีวิต ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะน่ากลัว หรือน่าสิ้นหวังสักเท่าไหร่พี่น้องเชื่อเช่นนี้ไหมครับวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาประทานความสงบในใจประทานความสงบที่เรียกว่าสันติสุขในใจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ให้กับพี่น้องและสิ่งต่างๆที่ดีงามที่กล่าวทั้งหมดจะเกิดกับพี่น้องทุกๆคนขอพระอวยพรครับพบกันใหม่ครับในสดแต่เช้าเป็นตอนต่อไปครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขอพระเจ้าอวยพร